วันนี้โอกาสดีครับ ได้เข้ามาเยี่ยมชมบ้านในฝันหลังเล็กๆหลังนี้ ได้เจอกับเจ้าของบ้านด้วยครับ
อันนี้ก็ผักหวานเนาะครับเนาะ
ครับผัก
ป่าหรือผักหวานบ้านอันนี้
ผักหวานป่าครับ เกิดเอง
โอ้เกิดเองเนาะ
ที่จริงมันงามเนี่ยครับเอารถทรายมาคว่ำใส่
เสียดายเนาะเออ
นั่นเป็นเสียงพูดคุยกับเจ้าของบ้านนะครับ ต้องขอบพระคุณท่านพี่ประวัตินะ เป็นข้าราชการผู้ใหญ่ที่มาสร้างบ้านพอเพียงบ้านที่ร่มรื่นอยู่ท่ามกลางป่าแล้วก็ต้นไม้หลายๆต้น พี่เขายังไม่ได้เริ่มต้นในการปลูกต้นไม้มากมายนะครับ เป็นต้นไม้ที่อยู่อยู่แล้วเป็นทรัพย์ในดินเป็นต้นทุนเดิม ทั้งต้นบุก ต้นมัน และก็ต้นไม้ป่าขนาดใหญ่ เยอะแยะมากมายเลยครับ ผมถือว่าเป็นพื้นที่ที่ผมผ่านบ่อยแล้วก็ชอบมากๆ พอมีบ้านหลังน้อยหลังนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็ต้องขอโอกาสเข้ามาเยี่ยมชม ผมเองเคยนำวิดีโอมาให้ชมที่ผมใช้งบแค่ สามหมื่น บาทนะครับ ผมต้องคุมเองนะครับ แล้วก็ต้องใช้ไม้เก่าเกือบทั้งหลังครับ จึงได้งบประมาณ สามหมื่น บาท โดยที่ ต้องลงมือแล้วก็คุมงานหลายๆส่วนเองด้วยนะครับ บางคนบอกว่าสร้างได้ถูกจริงๆ นั่นก็คือไม้เก่านะครับ แต่บ้านหลังนี้ครับต่างกันโดยสิ้นเชิง เจ้าของบ้านท่านบอกว่าท่านได้ จ้างเหมา ทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าไม่สะดวกที่จะอยู่คุมเหมือนผม แล้วก็ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยกันครับ ผมก็พยายามสอบถาม ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลบางอย่างเป็นส่วนตัวนะครับ ผมก็คงจะเยี่ยมชมเท่าที่ท่านให้ข้อมูล แล้วก็ไม่ขึ้นไปบนบ้านเนื่องจากท่านกำลังมีภารกิจนำพระขึ้นบ้านใหม่อยู่ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้มาเยี่ยมชมและถ่ายวิดีโอต้องขอบพระคุณมากนะครับ เป็นบ้าน ยกสูงมีระเบียง แล้วก็ ถ้ามองจาก ด้านล่างขึ้นไปจะเห็นกันศาสตร์ที่สวยงามครับ เป็นบ้านขนาดเล็กที่น่าประทับใจ คือถ้าใครคิดว่าจะมีบ้านป่าสักหลังหนึ่งนะครับ ผมมองว่าเล็กๆอย่างนี้นะครับ เราสร้างได้โดยที่ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน เป็นความใฝ่ฝันหรือความฝันของหลายๆคนนะครับ ยกสูงขึ้นมา บันไดห้าขั้น แล้วก็เสาสิบสองต้น ต้นทุนที่สูงที่สุดที่ผมถามพี่เขา โทษทีฮะ ต้นทุนที่สูงมากอย่างหนึ่งแล้วกันที่ผมถามพี่เขาก็คือตัว ลานเทพื้นปูนนะครับ ลานพื้นปูนทั้งหมดนี้เนี่ยใช้งบประมาณ ประมาณนะครับ หกหมื่น บาทด้วยกัน พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดอยากประหยัดเงิน หกหมื่น บาทก็ไม่ต้องเทพื้นปูนเหมือนผมนะครับ ผมก็ใช้เงินเทพื้น พื้นปูนเป็นหมื่น ผมก็แยกออกไปก่อน มาดูว่า ถ้าเกิดไม่รวมการเทพื้นปูนเพื่อให้รถจอดได้ป้องกันสัตว์ต่างๆ ให้เรามองเห็นได้ชัดเจนนะครับ จะเหลืองบตัวบ้านเท่าไหร่ ก็ได้ขออนุญาตถามคร่าวๆจากทางพี่เขานะครับว่า กรณีที่เราไม่ได้คุมงานเอง แล้วก็จ้างเหมาเบ็ดเสร็จนะครับ พี่เขามาเยี่ยมดูเป็นบางครั้งคราวแค่นั้นเอง ต่างจากผมนะครับที่คลุกเองเลยนะครับ บ้าน หนึ่งห้องนอน ห้องน้ำยกสูงในตัว พร้อมระเบียงกันศาสตร์ติดฝ้าเพดานอย่างดี หลังนี้นะครับ พี่ก็บอกว่า ตัดงบพื้นปูนออก ตัดสายการเดินสายไฟออก ตัดเรื่องของน้ำ เพราะว่ามีน้ำประปาเข้ามาได้เนี่ย ก็จะเหลืองบอยู่ตัวอาคารประมาณ สองแสน บาท นี่ขนาดว่าได้ไม้ บางส่วน จากบริเวณนี้ด้วยนะครับพูดง่ายๆมีไม้เองบางส่วนด้วยก็ยังใช้งบประมาณ สองแสน บาทเป็นการจ้างเหมาทำนะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้น ถือว่าน่ารักมากครับเป็นบ้านที่ผมเรียกว่าบ้านในฝันของใครหลายๆคน เป็นบ้านตั้งอยู่กลางทุ่งบนป่าขนาดย่อม มีต้น ตองกุงนะครับต้นพลวงแล้วก็มีต้นประดู่ โดยไม้ที่ใช้เป็นไม้ตองกุงนะครับหรือไม้ยางพลวง ยางพลวงเป็นไม้ตระกูลยางนาที่ เกิดขึ้นอยู่แล้วบริเวณนี้แล้วก็เนื่องจากเป็นป่าขนาดย่อมนะครับพี่ก็บอกว่า มีต้นทุนเป็นไม้บางส่วนก็ถือว่าโชคดีครับได้ต้นไม้ยางถ้าเขามีไม้ยาง ยางพลวงนะฮะยางพลวงหรือต้นตองกุงหรือตอง ตองตึงต้นตองกุงเนี่ยฮะก็ช่วยได้เยอะเลยครับ ผมเองปลูกที่ไร่ห้าดาวเหมือนกันครับสำหรับต้นยางพลวงหรือตองกุงเนี่ยนี่ครับผมปลูกเองนะฮะนำมาให้ชมประกอบว่า ไม่ได้คิดว่าจะได้ตัดหรอกครับอายุเขายืนยาวนานมากๆครับน่าจะเกินยี่สิบปีกว่าจะได้ใช้เราก็ปลูกเพื่อความร่มเย็นแล้วก็ชอบมากคือ ใบเขามีขนาดใหญ่นี่ผมปลูกเองนะครับนี่ผมนำมาประกอบให้ดูว่าต้นตองกุงเป็นอย่างนี้นะครับหรือยางพลวง ใบของต้นเขาเนี่ย ต้นเล็กๆแค่นี้นะใบขนาดใหญ่มากอันนี้เป็นของไร่ห้าดาวนะครับ อีกนานแล้วครับกว่าจะได้เห็นต้นไม้ขนาดใหญ่แต่หนูดูใบครับใหญ่มากๆเลยนะนี่พันดูใบ <laughs> ล้อเล่นนะครับ ตองกุงที่ไร่ห้าดาว ปลูกมาสองปีต้นแค่นี้เองครับโตช้าแล้วก็ค่อนข้างจะนานมาก มีไม้อยู่ในป่าอยู่ในสวนตัวเองก็ช่วยได้เยอะครับเบ็ดเสร็จครับ อาคารหลังนี้เหมาทำเบ็ดเสร็จน้ำไฟเข้ามาพร้อม ใช้งบประมาณทั้งสิ้น สองแสน บาทผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ คงพอจะสร้างได้โดยที่ไม่ต้องผ่อนหรือเป็นหนี้สินกันเลยถือว่าเป็นความ โชคดีและมองการไกลของทาง เจ้าของบ้านนะครับที่มาสร้างเถียงนาน้อยผมเรียกว่าบ้านในฝันแล้วกันนะครับสำหรับผมเถียงนาน้อยแต่ผมสร้างน้อยกว่านี้มากครับนี่ของพี่เขาใช้งบประมาณ เกือบเกือบ สองแสน บาทเฉพาะตัวอาคารที่พักนะครับ นำมาให้ชมครับเผื่อใครมีไอเดียว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่ เราสร้างได้ ด้วยความสวยงามและก็กระทัดรัดเป็นการมองการไกลเป็นบ้าน พอเพียงบ้านที่เราใช้ในการอยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นนำมาให้ชมครับขอบคุณพี่ปอดด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ ไร่ห้าดาวต้องขอขอบพระคุณทุกวิวไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล แอทไร่ห้าดาวอย่าลืม A วงกลมนะครับคำว่าแอดสำคัญมากๆครับโดยเฉพาะทาง ไลน์ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับจะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับจะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับสามารถมาอบรมได้ที่ไร่ห้าดาวกรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับทางโซเชียลต่างๆได้เลยต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับจากไร่ห้าดาว